มื้อนี้ไปฟังคุณชัยมาเนาะ เปิดฟีดขึ้นมา คือในยามมื้อเช้าเนี่ย จะมานั่งกินกาแฟอยู่นี่เนาะ นั่งกินกาแฟมารอไปทำงาน แล้วก็มีขนมปงขนมปัง ก็เลยฟีดอ่านนู่นอ่านนี่ ก็เลยไปเจอเพจของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ เพิ่นบอกแบบนี้ เพิ่นบอกว่ามีสาวคนหนึ่งส่งข้อความมาหาลาว แล้วก็บอกว่า คือปลูกบ้าน สร้างบ้านให้ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทย แล้วก็อยู่ไปอยู่มา บ้านเกิดไฟไหม้ เพราะว่าเขาเฮ็ดไฟไหม้บ้าน แล้วแบบนี้สิเฮ็ดจั่งใด คุณชัยเลยแนะนำว่า ให้ไปแจ้งความ แล้วให้น้องชายหรือญาติคนนั้นน่ะ ไปขายที่ขายนาจำนองอีหยังก็ซ่างคันมี แล้วก็ไปยืม กู้หนี้ยืมสินอีหยังก็ตาม มาซ่อมบ้านให้คุณ บ่ซั้นก็สิถูกจับ อีหยังประมาณนี้นะ แต่ในมุมมองของป้าแก้ว ถามว่าสิยอมบ่ คันสิไปแจ้งความหรืออีหยัง หรือว่าจะยอมความซ่อมเองหรืออีหยังเอง คือในมุมมองของเจ้าของนะ ก็บอกว่าคันน้องชายเจ้าของเนาะ มาอยู่เอาลูกเอาเมียเอาหยังมาอยู่ดูแลพ่อแม่ แล้วก็เกิดเหตุบ้านไฟไหม้ เฮ้ย ในเมื่อมันมาอยู่บ้านเฮา แสดงว่ามันบ่มีปัญญาไปเฮ็ดแบบอื่นแล้ว แล้วสิให้มันมาซ่อมบ้านให้อีก ก็คือความสูนน่ะมันก็สูนอยู่นะ แต่ว่าในความเป็นจริงคือเฮาก็ฮู้อะว่ามันมาชดใช้ให้เฮาบ่ได้นะ ก็ต้องก้มหน้าก้มตาซ่อมเองคือเก่านะ ลักษณะนี้ ก็เป็นอันว่าตัดปัญหาหลายๆ คนที่อยากจะสร้างบ้านอยู่เมืองไทย หรือมีบ้านอยู่เมืองไทย แล้วให้ญาติพี่น้องมาอยู่เนี่ย อยากให้หยุดความคิดนี้ก่อน หาเทื่อเกิดเป็นหยังขึ้นมา บ้านไฟไหม้หรือบ้านพังหรืออิหยังก็ตาม มีกรณีหนึ่งที่หมู่ป้าแก้วหลายคนเลย หลายคนเลยนะ ที่ว่าพอได้สามีฝรั่งก็ไปเฮ็ดบ้านอยู่เมืองไทยเนาะ แล้วบัดนี้ก็ให้ญาติพี่น้อง ให้น้าให้อิหยังประมาณเนี้ย บ่น้องก็น้า บ่น้าก็เอื้อย ก็เอื้อยก็อิหยังก็มาอยู่เนาะ พาลูกพาผัวมาอยู่ มาดูแลพ่อแม่ มาดูแลบ้านให้ แล้วก็มีรถยนต์ให้ใช้เนาะ เพราะว่าเวลาเจ้าของกลับมาพักผ่อนอยู่เมืองไทย มาฮอลิเดย์อิหยังประมาณเนี้ย ก็สิได้มาอยู่บ้านเจ้าของ มาใช้รถเจ้าของ บ่ต้องไปเช่า บ่ต้องไปจ่ายค่าโรงหลอกโรงแรมเนาะ ในความคิดหลายๆ คนสิเป็นแบบนี้ แล้วกะว่าในอนาคตเฒ่ามาอยากเกษียณก็สิกลับมาอยู่บ้านเจ้าของ แต่ปัญหาหลายๆ อย่างที่มันเกิดก็คือ หนึ่ง เขาใช้รถเฮา เวลาซ่อมรถขึ้นมาหรือ ทะเบียน ต่อประกัน ต่ออีหยังก็ตาม ไผจ่าย ก็ต้องเฮาจ่าย แม่นบ่ล่ะ ค่าน้ำค่าไฟมาอยู่บ้านเฮานี่ มาอยู่ฟรี ค่าน้ำค่าไฟ ค่าทุกอย่าง เฮาเป็นคนออก แล้วเฮาต้องจ่ายเงินจ้างเขาอยู่เฝ้าบ้านเจ้าของอีก อยู่ฟรีกินฟรี ฟรีทุกอย่างนะ แล้วบางเทื่อนี่บ่ดูแลรักษาบ้านเฮาเลยนะ สาวๆ หลายคนสิมีปัญหาแบบนี้ คันสิไล่ออก พ่อแม่ก็ว่า โอ้ย ใจดำ ญาติพี่น้อง พี่น้องมาอยู่จั่งซี้บ่ได้ ลูกหลานมาอยู่พึ่งพาอาศัยมึงบ่ได้ ก็กลายเป็นปัญหาโลกแตกขึ้นมา หลายคนเจอแบบนี้นะ แล้วก็ใครคิดว่าเฮ็ดบ้านแล้วให้คนเช่า ให้คนเช่าเลย อิหยังแบบนี้ก็เป็นทำนองนั้น เก็บกินดีที่สุดนะ แล้วก็คันสิให้ญาติพี่น้องอยู่ คันสิว่า เฮ้ย เป็นเมียฝรั่งแล้วใจดำ มันต้องใจดำแน่ แต่ว่าในกรณีที่คุณชายเว้ามาเนาะว่า อันบ้านไฟไหม้ แล้วต้องไปแจ้งความให้น้องมาชดใช้ให้ เฮ็ดสภาพบ้านให้คือเก่า อันนี้มันในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้หรอก เพราะว่ามันคือสิบ่มีปัญญาที่จะมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังให้เฮา เพราะว่าขนาดอันหม่องไปมันยังบ่มีเลย มันยังมาได้อาศัยเฮาเลี้ยงดูปูเสื่อ แล้วก็มาอยู่บ้านเฮาอยู่เลย แม่นบ่คะ นั่นล่ะ ก็ต้องก้มหน้าก้มตาซ่อมไปอะเนาะ คันสิไปแจ้งความจับมันก็บ่แม่นน่ะเนาะ ในคิดในทางที่เป็นคนไทยนำกัน เฮาก็ต้องฮู้อยู่หม่องนี้เนาะ สูนก็ได้แค่สูนล่ะเนาะ แล้วการที่วกกลับมาเรื่องการสร้างบ้านอยู่เมืองไทย หลายคนอยากสิสร้างก่อนที่เจ้าของจะย้ายมา อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่อยากจะแนะนำว่า ปัญหามันเกิดมาแน่นอน ต้องเกิดตามมาแน่นอน กันในการที่จะไปเฮ็ดบ้าน แล้วก็ให้ญาติพี่น้องมาดูแลให้ อันนี้มีปัญหาแน่นอนค่ะ เนาะ มื้อนี้ป้าแก้วก็มาเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง หยิบยกเอาปัญหาแบบนี้มาเว้าให้ฟังเนาะ ไปแล้วค่ะ สามีลงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงาน มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ เฮ็ดงาน เดี๋ยวอาจจะอัพคลิปเนี่ยของมื้ออื่น มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่อะ 23 นะคะ เมษา ใกล้สิ้นเดือนแล้ว แล้วอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลย ป้าแก้วก็สิหยุดยาวเนาะ หยุดยาวส่งท้าย เพราะว่ามันเป็น ต้องใช้ฮอลิเดย์ให้หมดน่ะ เพราะว่าเดือนหน้ามันก็ทางบริษัทก็จะนับฮอลิเดย์ใหม่ คันเฮาใช้บ่หมดก็สิได้โละถิ่ม ก็เสียดาย เฮาก็เหมือนจะเสียเงินถิ่มไปซื่อๆ เพราะว่าเขาบ่จ่ายเงินทดแทนเข้ามา คุณต้องใช้ฮอลิเดย์คุณให้หมด อันนี้เป็นของอยู่นี่นะคะ ของอยู่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ป้าแก้วสิกลับไปเฮ็ดงานอีกเทื่อหนึ่งก็วันอาทิตย์ อาทิตย์หน้าพุ้นล่ะ ก็สิได้หยุดยาว ก็นี่มีแพลนว่าจะไปเที่ยวแบล็กพูลนะคะ เป็นเมืองชายทะเลของประเทศอังกฤษ อยู่บ่ไกล ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆ นี่ล่ะนะคะ หรืออีกช้อยหนึ่งก็คือจะไปเมืองยอร์กนะคะ ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง ยอร์กก็คือเมืองโบราณนะคะ เมืองเก่า สถานที่สวยงาม สถาปัตยกรรมก็งามนะคะ มีอารามหลวงเนาะ เขาเอิ้นยอร์กมินสเตอร์ เป็นอารามหลวงติดอันดับของประเทศอังกฤษที่ว่ามีสันตะปาปามานั่นเนาะ อันนี้ป้าแก้วเว้าคร่าวๆ ก็บ่ค่อยเข้าใจ อันนี้เขาสักเท่าไหร่ดอก นั่นล่ะ ก็แพลนว่าจะไป แต่ว่าเชื่อบ่ว่าเป็นคนที่แพลนหยังแล้วบ่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ แล้วมันจะมีฝน มีอากาศบ่เป็นใจอะนะ คันเฮาบ่แพลนนี่ โอ้ย อากาศดีดี แต่คันแพลนปุ๊บนี่ เมฆหมอกฝนนี่เริ่มมาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าถามว่าอยากไป ว่าอยากไป แต่อยากไปแบล็กพูลอยู่ แต่ว่าสามีบอกว่า โอ๊ย ขับรถเมื่อย เมื่อยจังเลย เพราะว่าคันไปมื้อธรรมดานี่ ขากลับนี่รถติดมากเลยนะคะ ช่วง 4-5 โมง 6 โมงแลงเนี่ย รถติดยาวเลยนะคะ จากถนนสายเนี่ย เพราะว่ามันจะไปอีหยังอะ ไปแมนเชสเตอร์อีหยัง ถนนสายเส้นเนี่ยนะคะ ไปลีดส์ ไปอีหยังเนี่ย ป้าแก้วก็จำบ่ได้ดอกว่าเขาไปแบบใดกันแน่นะ เอาละค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าป้าแก้วจะเอาเรื่องหยังมาเว้าให้ฟังอีก สวัสดีค่ะ